อ่ะนั่งลงดีลูก อ่ะเดี๋ยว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  อ่ะกำเลยลูกกำแล้วมาใส่นี่นะ ครับผมกำเลยลูกกำ กำกำกำปุ๊บแล้วกำมาใส่นี่ลูก อ่ะกำเลยกำเลยกำกำ กำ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 มาใส่นี่ กำดีๆสิ อ่ะกำกำกำแล้วมาใส่นี่ อ่ะกำกำอ่ะกำมาใส่จานให้แม่หน่อย อ่ะกำเร็วๆกำเร็วๆ ขอหน่อยแม่ขอหน่อยนะ ขอ อ่ะขอหน่อยอ่ะกำใส่จานให้แม่หน่อย กำเร็วลูกกำ เนี่ยกำมาใส่จานเนี่ย ครับกำมา กำมาเลยลูกกำมากำมาใส่จานนี้ กี่เม็ดอ่ะกี่เม็ดกำดีๆกำดีๆ เอามือออกก่อน
ข้างเดียวลูกข้างเดียวเร็วเอาข้างเดียวแล้วเอาเฉพาะที่เม็ดอยู่ในจานก็ได้
อันนี้อ่ะมากำ กำกำปุ๊บเดี๋ยวเร็วแม่จะเอาออกกำกำไหม เอาใหม่ กำดีๆอ่ะกำดีๆกำดีๆ กำดีๆอยากเขี่ยออกกำ อ่ะกำใส่จานเนี่ยกำใส่จาน กำกำปุ๊บเนี่ยกำเนี้ยปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยลูก กำ กำสิกำสิอ่ะกำกำกำ กำกำปุ๊บใส่จานเลยอ่ะกำกำใส่นี่ กำใส่นี่
กำไม่เป็น นี่ไง
ทำไมหนูไม่กำอ่ะลูกอ่ะกำสิกำให้แม่น้อยแม่ขอหน่อยอ่ะ อ่ะกำกำกำ กำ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 ให้แม่หน่อยอ่ะ อ่ะกำกำ ขอหน่อย
กำไม่เป็น
กำกำกำลูกกำอ่ะกำมาใส่นี่กำ กำมาใส่จานนี่ กำ กำกำปุ๊บกำปุ๊บเงี้ย ขอหน่อยอ่ะแม่ขอหน่อยแม่ขอเลขงวดวันที่16กันยายนหน่อยครับอ่ะกำมาใส่
กำแล้ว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 นี
อ่ะ ใส่
่
ใส่ใส่ใส่เออดีมากลูกอ่ะ
กำแล้วครับ
นี่ อันนี้นะ อันนี้นะแม่ให้แล้วนะ ขอบคุณนะครับ เออนี่แม่ให้แล้วนะไปเก็บเหรียญก่อนนะเดี๋ยวนับก่อนนะ2 4 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 35 เมตร
35 เมตร
35 เมตร
35
3553ใช่ไหมลูก
3553
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้แม่ให้ปังปอนนะ ขอให้แม่มีโชค มีลาภในงวดนี้นะ แม่มีโชคนะ จะได้มีเงินซื้อขนมนะลูกนะ นะ งวด16กันยายนนะคะ นะครับน้องปังปอน
3553ครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
แม่ขอบคุณครับ อันนี้แม่ให้หนูนะ โอเค